มา ลุคใหม่ <laughs> New look นะครับเออทั้งการแต่งตัวด้วยนะครับ แล้วก็ทรงผมนะครับ ตัดทิ้งซะเลยนะ เพื่อลืมเรื่องราวเก่าๆไปนะครับ <laughs> ยานิสถึงกับลุกขึ้น และหันหลังให้ทันทีอะไรวะ ผมขอเช็คสักหน่อยครับสำหรับเกมก่อนหน้านี้ใน part ก่อนทางฝั่งของเพเซอร์ครับเจ้าบ้านเนี่ยมีแมตูรินครับผม โอ้โห กระหน่ำแต้มช่วงท้ายเกมนะครับหลังจากที่ เสียไทริส ฮาลิเบอร์ตันไปนะครับเนสมิธนะครับ ยี่สิบ แต้ม แปด rebound เจ็ด assist ทั้งฝั่งของบัคส์ครับได้ AEKKA BRYANT ครับ ยี่สิบห้า แต้ม เจ็ด rebound สิบสาม assist เจ็ด steal ฟอร์มก็ไม่ได้แย่นะเว้ยเกมเนี้ยทุกคน ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าดูดูสถิตินะนะครับดูผลที่มันออกมา ถ้าไม่ได้ดูเกมใน ส่วนยานิส อาร์เตโตคุมโปครับได้ ยี่สิบสอง แต้ม สิบสอง rebound สี่ assist สอง steal สอง บล็อกนะครับ ไปดูกันต่อเลยดีกว่าครับทุกคน ใกล้จบแล้วสำหรับซีรีส์นี้นะซีซั่นแรก วอร์มก่อนนะครับ วอร์มก่อนเช่นเคยทุกคนผมไม่ได้เล่นหลายวัน <laughs> นะครับเออก็ตามจำนวนวันที่ลงคลิปเลยนะช่วงนี้ งานเยอะครับ ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ full time ทุกคน อันนี้มัน part time มากับทรงผมใหม่
Round one continues with a heavy dose of citrus.
นะครับ มาดูกันต่อครับสำหรับเพลย์ออฟรอบแรกจะซูมไปไหนเนี่ย
The Milwaukee Bucks have a lofty series lead
แล้วผมไปเจอตอนไหนว่ากับ <laughs> กับทรงผมนี้เนี่ย
with three wins.
อันนี้น่าจะเป็นภาพในอนาคตนะครับ
Will overconfidence be their undoing, or will their passion and determination help them prevail?
นี่ ภาพอนาคต นะครับ วันนี้เป็นแคมโจนส์นะครับสำหรับ point guard ตัวจริงนะครับ เราพร้อมมากนะ จะแพ้ไม่ได้ <laughs> จะโดนจะโดนไล่ซีรีส์ไม่ได้ทุกคนต้องจบวันนี้แหละสำหรับ part ที่ โอ้โห นี่ไง เจอไมล์เทอร์เนอร์กูไปยังไง เอาชัวร์ก่อน เอาชัวร์ก่อนนะครับแต้มแรกเตะแตะตุ้ยแต้มแรก เฮ้ย นี่ไง เน้นชัวร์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 อย่างนี้ครับไหลมาเฮ้ยแล้วเป็นคลายคูสมาคาวคูสมาครับมา มันมีอัพผงอัพ patch อะไรอย่างเงี้ยทุกคน เปลี่ยน patch ใหม่อะยิงยากชิบหาย ก่อนหน้านี้มันยิงง่ายเกินอย่างเงี้ยเฮ้ยเพื่อนบ้างแล้ว fadeaway ใส่โอ้โหโอ้โหยานิส อาเทโตคุมโปครับ ขอ fadeaway ใส่บ้าง แล้วกูจบให้ยาเฮ้ยโอเค โอ้โหโล่งๆครับคาวคูสมาครับผมคายคูสมาครับ ช่วงนี้ยิงกันแม่นจัด spin move มา แล้วเข้ามาได้ยังไง คลิกมา ช่วยช่วยเฮ้ยยั่วดีสวยกูไปละเฮ้ย ขอแต้มแรกอู้ ฮู
That's a young, creative mind right
สแลมแคมไป
M P
แดกครับ
doing work.
สแลมแคมไปแดกครับ ตัดผมและโฟกัสขึ้นนะครับ ผมไม่ทิ่มตาไง <laughs> นี่มันทีม ทีมที่ผู้คนรักเรา แล้วเป็นคายคูสมาไมเทอร์เนอร์โล่งๆครับ ซุ่ม ไม่ต้องทำอะไรแล้วกู
Good as it gets.
โจนส์ เอ้ย อะไรท่าเยอะจังเลย <laughs> ท่าเยอะจังครับพี่ ยานิสคิกคูสมาสองแต้มเซ่อมียานิสอยู่ ซ้ำครับดาบสอง
Instincts and anticipation. Great effort here by Giannis.
นี่ ไม่กลัวใครครับในบ้านเนี่ย โจนส์ โจนจะลุยห่วงไหมไปไม่ได้ แล้วเป็นท็อปปิ้นโอ้โหโดนสามแต้ม อ้าว สับ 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 แม่งไม่ลงเลยวะ ขา ขาแน่นจัดแล้วเป็นคายคูสมาหรือเปล่า
Talk about a guy who never gives.
สวยเวอร์ สวยมาก ปั๊มขาคู่มาแล้ว จับกดครับ บังคับขืนใจ นะครับ เป็น putback dunk ซึ่งจ่ายบอลดีชิบหายเลยคูสมา นะครับ ส่งเผื่อไปข้างหน้าดิเพื่อน steal ยัง เอ้า สวิตช์เฉย ผมถอยพอดีโอ้โห นะครับ เดี๋ยวแบงค์บอก early โอ้โห ชาเบน บี ไม่ลงเลยเหรอ เทรนต์ เทรนหลุดแล้วเทรนโอ้โหโดนตบจากข้างล่างครับ ลีลาเยอะ ลีลาเยอะ โจนส์ มาตรีน steal ยังครับ จอเป็นจะให้ไปที่เนมาร์ หกวิห้าวิเนมาร์ยิงหลังสกรีนอ๋อ อะไรวะเนี่ย
Oh, great timing.
โดน run ครับ
He is one tough customer on that offensive glass.
เฮ้ย โดน run สิบสองสี่ครับเมื่อกี้ ผมเสียจังหวะว่ะ กูยิงแม่งเลยดีกว่า ซูม อืม
Just simply can't find his rhythm, and sometimes that happens.
เจเป็นเจโยกมาขวาซ้ายซ้ายเออขวา เออเออถูกแล้ว อย่างนี้ครับ double team แล้ว fadeaway ใส่ ผมปล่อยเร็วก็บอก early นะ ปล่อยช้าก็บอก late ก็จริงอะแหละนะครับ โอ้โห อะไรอะ โอ้ผมไม่อยู่เป็นงี้เลยอะ เพื่อน
Usually changes the complexion
นี่เขาขาด ทั้งเซียคามทั้งไท ริสลิเบอร์ตัน
of a game. Certainly did in that one.
You know this. Nothing gets a crowd into the game more than a bunch of missed free throws.
โอ้ โหจ่ายทะลุ หัวกูไป
That's one of the worst things you can do on the road.
นะ
The screen. M P, M P flushes it home.
That's M P with some bad intentions on his way to the cup.
โอเค มา ตั้งสติ
To the inside.
ตั้งยังไม่ออกตั้งสติ
Pass to Furphy.
กูรู้ว่าจะ steal แต่ steal ไม่ได้มาเด้มาเด้มาเด้
Back to Nesmith.
มาเด้เฟอร์ฟี่อะไรไม่รู้ชื่อ เชฟเพิร์ดมาเด้
Sending it back
มาเด้
with postage.
มาเด้
Why every team is looking to add length to its lineup.
มา
Unreal, making his teammates very happy.
นี่ขนาด เพื่อนเปลี่ย
He and his team are really clicking right now,
ยังอะ
and you'd love to see that momentum carry them through the rest of the year.
เปลี่ย
Guys?
มึงมาดิมึงใคร
Thanks. It's going to be interesting.
เฟอร์ฟี่ไหนไม่รู้นะฮะ
But each night comes with different challenges.
เฟอร์ฟี่ไหน ไม่รู้ครับ
What you love about this guy, though, is even when the defense adjusts to what he's doing, he'll make an adjustment right back.
เฟอร์ฟี่ ไหนไม่ รู้ ครับ เฟอร์ฟี่ไหนไม่รู้
He is always ready with a counter.
ครับ ผม
Gotta take care of the ball. They'll punish you.
มา
Tone, it helps your opponent get into a little bit of a rhythm.
เฟอร์ฟี่ไหนไม่รู้มาเฟอร์เจ๊ ไม่ส่ง ฟี่ไหนไม่รู้
Furphy after the basket by Milwaukee.
ฟี่ไหนไม่รู้ ฟี่ไหนไม่รู้
Smith. Here's Huff.
ฮาฟครับฮาฟู
And here is Nesmith.
มีสมิธ เออ
Off target with his three.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเทรนว่ะ เทรนเรามา
Action so far in the second quarter.
ลูกคู่เทรน เฮ้ยกูหลุดจริงนะเมื่อกี้
And Bryant kicks to Trent.
เทรนลูกคู่เทรนเทรนลูกคู่วางขวาครับสวยงาม
Now it's a
ติวครับติวเฮ้ยลูกอะไรลูกอะไร <laughs> น่าจะแค่แค่เมื่อยแหละนะครับเออหรือว่ากางเกงเข้าวินวะเมื่อกี้นะครับโอ้นึกว่าจะใส่ด็อกดิเวอร์แล้วเมื่อกี้ อยู่ไหนไม่รู้ครับ
Pass to Nesmith.
นิสมิธระวังระวังระวังท็อปปิ้น นิสมิธ
Down to five on the shot clock.
มา มาต้องยิงโอ้ยโอ้โหต้องยิงแล้ววิเชีย
Free throw line is good. In for the Bucks.
มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรวะ
Here's M P.
คือถ้าเป็นศัพท์กีฬาประเภทอื่นมันเขาจะเรียกว่า game point set point อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
And a wide open
แต้มท้ายแล้วอ่ะนะครับโอ้โอ้โอ้โหลงครับพอติส
the rim, but it sinks right in.
คือแบบว่าถ้าเขาไม่ไม่ตีตื้นขึ้นมาเนี่ยยังไงก็จบอยู่ดีนะครับเพราะมันเป็น
Incredible effort to stay connected to the hip of the
มันเป็น game point อยู่อะ เรานำอยู่อะนะครับสาม
player.
หนึ่งอะ
You've got to want to work.
ซีรีส์นะครับ
The pace is taking a change here.
ถ้าเราชนะเกมนี้เราก็ เข้ารอบอะครับ
Jack Siena
ต้องดูว่าเขาจะเบรกเราได้หรือ เปล่า
trailing by two.
เนมหัด
Here's the screen. Shot clock at six.
นี่ขนาดไม่มีตัวเก่งนะกูถามจริง
Nembhard, the pass to Nesmith.
ทำไมมัน เก่งกว่า มันเก่งกว่าตอนที่ มีสองคนนั้นวะ
Beyond the arc.
ไปแล้วผม
And once again off the mark by Indiana.
Boy, after dropping two triples in the first quarter, he hasn't hit another yet.
เฮ้ยผิดท่าครับโอ้โห มีคนบอกว่าเข้าไปเลก็จบ มึงดูด้วยค่า layup กูมีหรือเปล่า
Trent picking him up.
มึงดูด้วยนะครับอ่าเห็นไหมนี่บอก layup ง่ายๆนะ
Looking for an opening.
ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ
Three fly.
แต่กูไม่มีค่าเลไงทุกคน
With the rebound.
โอ้ยตัวแม่งดิ้นดุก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 
M P outside.
ซุป
All around the rim that time before dropping in.
มา
On display.
ตามอยู่สองแต้มครับสำหรับทีมเยือนครับเพเซอร์ส
We'll be right back.
อันดับต่ำกว่าเยอะครับก่อนที่จะเข้าเพลย์ออฟเนี่ย dribble dribble เข่าเช็ดพื้นนะฮะ แมงโก้ คนอื่นเขาไปรอกันหมดแล้วครับโอ้โหถ้าเกิดว่าเราเข้ารอบไปเราจะเจอกับแอตแลนตาฮอคส์ครับทุกคนเนี่ยครับ
Seeing how things are shaking down for the Bucks.
อีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งซ้ายเนี่ยดัลลัสมาริกครับต้องเจอ กับ
They are on the cusp of closing out this series.
ทีมเบอร์วูฟ นะครับผม ส่วนอีกฝั่งฝั่งเรานะครับ นิวยอร์กนิกส์ครับเจอกับคลิปอ่าเออถูกแล้วคลิปแลนด์คาว เลีย
And that is it for halftime, folks.
นะครับ
It is back.
มา แต่ไฮไลท์ก็ยังเป็นของเราครับ อือ ทำไงเราจะเสียฟาวน้อยลงวะ ทุกคน
In the lead.
ทำไมมันกระตุกกระตุกวะ เนี่ย
On the court for Indiana.
มันกึกกึกกักกักนิดนิดนะทุกคน
Outside the wings are Nembhard and Mathurin.
ว่าไหม
Obi Toppin out there with Isaiah Jackson.
ซึม
And it's Jones in at the point.
ไม่รู้เหมือนกันนะ ครับ
M P is a cool customer for three.
มา แต่ผม รู้สึกว่า จังหวะ
Great form from the up-and-coming player.
transition เกม
To the middle.
ซี จี
And the dunk by Jackson.
เชี่ย
Boy, he may not be the biggest center in this league, but big-time athleticism.
แจ็คสันนี่ ตอน quarter แรกทำอะไรไม่ได้เลยนะทุกคน โค
M P's got his seventh rebound here tonight. To the paint.
มา รอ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 ข่าวคูส
Kuzma. Here's the three.
ซึม
Again, Milwaukee with the triple.
All Kuzma needed was the basketball.
วันนี้คูสมาอย่างเอาครับ
His feet were planted. He was ready on the catch.
คูสมาอย่างเอาครับ
Jones against Anthony.
โจนส์
Jones the pass to Nembhard.
เนมหัด วีนะ
Toppin sets a screen for Nembhard.
ติด ติดทิ้งในง่ายๆครับ อุ้ย
The tie for the ball.
อุ้ยโอ้โหผมช่วยได้ครับ
Out of bounds. Milwaukee Bucks leading by six.
นะครับนานๆทีทำได้นะ ที่ผมมองเห็นภาพแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเล่น
Antetokounmpo looking over four.
ผมเล่น ตำแหน่งสี่ตำแหน่งห้าขึ้นมาแม่งมันแน่ๆทุกคน
Pass to Anthony.
โดนกู เตรียมตัวโดนบล็อกครับ
Nembhard against Bryant.
ในซีรีส์ใหม่
Bryant a screen on Jones.
เฮ้ยโล่งๆเลยครับโคแอนโท
By Anthony, nobody around.
มาเพื่อน แก้ตัว
A little over two and a half minutes off the clock in this final half of play.
แก้ตัวแก้ตัว แก้ตัวกดพื้น ไป เออ อย่างนี้ดีกว่า เออ
That's just M P reading the defense, going through his progression, and making the right play.
เออ ได้ สะใจด้วยครับ ดังทับแม่ง เลย โอ้ แล้วดูไฮไลท์เป็นคูสมาครับ นี่ นี่แอคเลย แอคเลย แอคเลยรู้ว่ากล้องจับแน่ๆครับ คูสมาวันนี้ อนุญาตครับ
On the wing, Mathurin.
วันนี้ผมอนุญาตครับทุกคน คูสมามันดีวันนี้ ว่าไม่ได้ แมทริน
Count it.
เออ แต่เกมรับก็ยังเหมือนเดิมนะ ครับ
Mathurin's got fifteen.
ยาน
Bryant passes to Antetokounmpo.
โยกซ้ายไป ลุยห่วงไปเลยเพื่อน
Goes Antetokounmpo.
โอ
That one drops for him.
้ เบ่งกล้าไปหนึ่งที
Just over three and a half minutes through the third quarter of play now.
สติ สติ หลุด แล้ว
Jones drives in a three ball.
มันคลิกไปยิงสามด้วย โอ้โห ไม่เอาครับ สองแต้มไม่เอาครับ
Now just a two-point Bucks lead.
สอง แต้มไม่เอาคลิกไปยิงสาม
A motor.
ข้างในนะ
Screen on Kuzma. Buckets in.
แม่งไม่ฟังกูเลย
Throws it down.
And this
กูบอกอยู่ว่าระวังข้างใน
his ability to make plays.
ข้างในเพื่อน
Here's Anthony, drilled from eleven feet out.
ใกล้ขนาดนี้ไม่ลงไม่ไม่รู้จะว่าไงแล้วโคเอนโทนี่นะครับลองมาหลายทีแล้วจังหวะ
Pacers have gone six of eight
ให้ผมสกรีนแล้วก็วิ่งไปเอาเนี่ย
a seventy-five percent clip.
เอาดีๆดิเพื่อน มันเก่งแต่ว่ามันไม่มีไทลิสมันเก่งแต่ว่า
Here's Toppin.
เออ แปลกๆ
Bryant a screen
ไปคูส คูส
back to M P.
เฮ้ยไกลจัดอะมันถอยมาอย่างนั้นวะแล้วยานิสยิงสามแต้มตัวเอียงด้วย
No good on the three.
สามแต้มไม่น่าได้ครับ แต่ก็พยายามอยู่นะ <laughs> พยายามอยู่นะครับ แต่ไม่ได้สักที ข้างในอีกแล้วอะแม่งเอ้ยวงในอีกแล้ว
Yeah, the skill can change the whole tone. It helps your opponent get into a little bit of a rhythm.
แม่งเก่ง เก่ง เก่งแปลกๆทุกคน
Anthony, the pass to M P.
เก่งแปลกๆนะ
Strong inside.
ตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วที่ว่าไทริสเจ็บนะครับ มึงมี buff เหรอ
Of slowing down.
เสียผู้เล่นแล้วก็
Pass to Toppin.
ฮะมึงมีการ์ดเสียผู้เล่นแล้วผู้เล่นในสนามจะบวกค่าพลังเหรอหรือไง up stat อ่ะโอ้โหดูดิ
Jams it right over M P.
เลี้ยงทะลุยานิสกูมาเลยอ่ะ
My goodness, Toppin
โคตรพ่อโคตรแม่เก่งโอบิท็อปปิ้นเนี่ย
special dunker this guy is.
ฮะเก่งมาจากไหนวะ
Dishes to Turner. And timeout called by Doc Rivers.
อะไร กูทำอะไร
Made the decision to huddle up with his gone one of three from downtown since halftime. Jones, no luck.
ใจเย็นใจเย็นดึงเกมช้าก่อนครับทุกคน
Bring it up for the Bucks.
รู้สึกว่าจะแปลกๆแล้ว
Screen by Giannis. Bryant the pass
แปลกจริงดูดิ
And the ball's tied up, so we'll have a jump ball.
ดูดิ ยานิสก็ดูช้าๆนะวันนี้
fifty-two percent.
แปลก
On the wing, Mathurin.
แมตเตรนแมตเตรนลุยแน่ตัวนี้ลุยแน่เฮ้ยติดเพื่อนสวยเออ
Boy, just tremendous effort on defense. That's a clear message from him.
โอเค ยานมายาน
Easy buckets.
Giannis a screen on Mathurin.
เก่งแปลกๆหืม
And the slam by Giannis.
เก่งแปลกๆมันต้องได้สักทีแล้วครับ
Maybe the most in this offense. Antetokounmpo on the roll with the finish.
อืม ต้องมีสักวัน
Trailing here.
ต้องมีสักวันโอ้โหจะทำตามฝันโอ้ยติดแล้วติดอีกเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้ rebound ด้วยเพื่อน
Nice D from
ไปแล้ว
Milwaukee.
โยกครับออกขวาออกซ้ายมาแล้วโอ้โหแล้วดูมันตาม
The quick look, no good that time.
ใช่ไม่ได้แล้ว
Not there right now with his team leading, perhaps.
You know, let's focus on some other areas of the game.
แปลกมากทุกคน
Here's Mathurin. He's got twenty.
ผมยิงยาก มาก
Drops in the tray.
Boy, a lot of confidence to Mathurin's game.
ตั้งแต่เกมที่แล้วละ
That efficiency has to get better, but he is not shy.
แม่งแปลก มากปกติไม่ยิงยากขนาดนี้
Pass to Bryant.
ไม่ต้องยงต้องยิงและเวน
Third quarter, guys, and this has been a neck and neck game.
ไม่ต้องยงต้องยิง ครับอืม
Both teams getting it done defensively as
Rollins up.
นั่งพักอีกแล้ว โค้ช กูนั่งไปเยอะมากเลยครับโค้ช โอ้โห โอเค เกมที่ผมลง สี่สิบแปด นาทีไปไหนแล้ววะ ไม่มีแล้ว นะ
The Bucks leading. Portis is out there with Smith. Then it's M P. Then it's Gary Trent.
แม่งแปลกมากทุก คนแปลกมากครับ
And it's Porter in at the point. That's the group for Milwaukee right now.
เนมหัด
Nembhard against Bryant.
เนมหัด เนม
To take the lead.
เนม
Four on the clock.
เนม
Indiana needs to get a shot off. Fires for three. Porter with a block.
เอ้ยโดนบล็อกไปครับ โอ้ โห
And he gets it back. And there's the shot clock violation.
ช็อตคล็อก มา โอ้นี่รอบแรกกันเนี่ย
Here's Porter.
แต่เขาเป็นรองแชมป์นะเออ แต่ว่านี่เปรี้ยครับ
With it.
เป รี้ยครับ
And here's the drive.
อื ม
Bryant slams it in.
You see on that drive right there, that's just burst from M P.
อื ม
Three.
อืม
Jones sets the pick for Nembhard to tie it up.
อะไรอ่ะ
And the basket by Jones.
โอ้
You can't just
Great execution from both teams.
ในแต่ละ play ครับเราพลาดไม่ได้แล้วตอน นี้
Neither one giving an inch here.
And so it's Indiana
เพราะเพเซอร์เก่งมากครับ ได้ buff มาเลยฮะ
following the bucket by the Bucks. And here we go.
buff มา เลย
M P heading to the
เฮ้
throws down the alley-oop slam.
attacking in transition, the most consistent way to generate easy looks.
buff มาเลย อือ เจอริ โก้ ซิม
The very definition of quality transition offense.
buff ทำลายล้างแน่เลย
Nembhard against Porter.
เสียผู้เล่นบนกระดานไป ทำให้ผู้เล่นที่เหลือที่ยังอยู่
Outside, Jones.
ติด buff
The three-pointer off the mark.
ฮะ ติด buff เบ้า
And on an open look like that, he's
มาหน่อยมาหน่อย
Now here's Bryant.
ติด buff เป้า
Over Sheppard.
หื
And there are the Bucks with another bucket.
buff เป้า จ้องอยู่ผมจ้องอยู่ <laughs> ผมจ้องอยู่ทุกคน เขารู้ทันแล้วเขาไม่จ่ายแล้ว เออใช่จริง นี่พลาด
Pass to Sheppard.
ให้มันครับ เชฟเพิร์ด
Jones for three.
ปลา
Sims with the rebound. Bucks and Nembhard has it in the corner.
เพลงนี้อย่าให้เขาได้ครับถ้าเราพลาดไปแล้ว เพลงนี้ต้องการต้องถุยป้องกันให้ดี
Inside, here's Jones. Takes the assist and lays it in. Picked out the pass nicely. Jones has got Jackson.
ที่ถ้าเจอพวกวงในแข็งๆนี่แม่งชิบหายนะผมบอกผมบอกเลยนะ
He's checked in for the Pacers. Nembhard against Rollins.
Now, here's M P.
โอ้ครับผม
Right there. Drills the baseline jump.
สับให้เปรี้ย
Bryant's got thirteen points in the second half.
สับให้เปรี้ย
And the benefit to M P being able to make that shot is it often
แล้ว เคลียร์ด้วย jump shot สับให้เปรี้ยแล้วเคลียร์ด้วย jump shot อืมยังไง
defense
ฟาว
at his mercy.
And some changes here for the Pacers.
ตื่นเต้นละ เราใจใช่ไหม
Toppin, he's checked in for Jones. Benedict Mathurin comes in for Nesmith.
นะครับ พลังแห่ง Hall of Fame
And Jones subbed in for Sheppard.
บวก อัพแพด
Now here's Jones.
<laughs> แน่ๆเลยอ่ะ ยิงยากขึ้นแปลกๆนะทุกคน
Over to the wing. Here's Toppin. Rebound Milwaukee.
ยิงยากขึ้นแปลก
Bryant's got rebound number nine now.
ๆหรือเป็นเพราะว่า ช่วงเปิด โหมด Playoff หรือ
What an effort here tonight.
ไงวะ ไม่รู้เหมือนกันละ
Dynamic drive, but getting the drop on the defense all season won't be easy.
มาไหมนะ
Now here's M P. From seventeen feet out.
มา
And again, it's Milwaukee converting. Nembhard the pass to Jackson.
ฝากที่แจ็คสันให้ไปที่โอบิท็อปปิ้นครับ คืนมาเน มาร์
Indiana moving it around.
โจนส์
Pass to Toppin.
transition บอล เร็วครับ
It's Nembhard on the wing.
ลิ้นพันแล้วฮูนะครับ แล้วกู
Jackson with the screen. Nembhard finds Jackson.
ฮือ
That one is good again. He's six for eight from the floor with the basket.
แม่ง ไม่ช่วยกูเลยอ่ะ
Yeah, the chemistry has been terrific.
บ๊อบบี้พอร์ติสนี่มี เกมรับวงไหนบ้างผมไม่รู้ว่ะ
Really impressed
ทำไมมันดูอ่อนๆวะ
with their offensive execution.
Portis sets the pick for Bryant.
ไม่ได้นะ
Here's Rollins.
ลอเรนซ์โยกขวาไป
Back to M P.
ลอ เลนส์
He throws it down hard.
throws it down hard
Young legs, M P gets off his feet in a hurry for that.
hard hard ทอปปินทอปปินจะลุยห่วงครับ
And here is Toppin.
ทอปปินเจอยานิสเอาไว้อยู่
Back to Jones.
ฮออะไรอย่างอย่างโจนเจอตบ
And the rejection by Antetokounmpo.
กูว่าแล้วไป ละ วิ่งฉีกข้างมาครับ
Yeah, good luck. Giannis can close
ซึม
And an important part of every team's game, the one with the hustle step.
Got and shoot no deep แอนดรูเรมาร์ดโยก มา ติด มา ติด มา ติด มา วี มึงมา
And it comes off the front of the rim. Milwaukee leading by nine.
มึงมา ยาน
Bryant looking it over.
ยาน
And it's Antetokounmpo penetrating.
ยานนิส เออ
Unstoppable. Jackson.
แจ็คสันครับ
Pass to Mathurin.
มาตูรินจับแล้วยิงเลยครับ โอ้โห
That's good. And it's Jackson with the assist that time.
มาตูรินโคตรเก่งอะ
twenty-eight points here for Benedict Mathurin.
มาตูรินโคตรเก่งครับ แบกสุดๆวันนี้
Now here's Antetokounmpo.
จริงๆก็แบกตั้งแต่ท้ายเกมที่แล้วแหละ เพราะว่า
And here is Bryant.
ตัวหลักมันเจ็บหมดเลยอะ
Antetokounmpo, a screen on Nembhard.
ง่ายๆครับเบาๆเออ
Dunk and throwing it down hard.
<laughs> มา
On full display.
ต้องจบวันนี้แหละทุกคน ต้องจบวันนี้เลยครับ
It's stolen by Bryant.
จบวันนี้เลยครับ
Antetokounmpo.
วันนี้อะ <laughs> อะไรวะ
And that's out of bounds. Milwaukee will report it. Kyle Kuzma comes in for Taurean Prince.
มาครับ ประมาณเกือบ เกือบจะ
And Anthony subbed in for Rollins.
สามนาที เฮ้ย
M P, he finishes with a one-handed dunk.
Boy, smart
เขาเรียกแอบ อันนี้เขาเรียกแอบ
Kuzma right there. Skilled getting the basketball to his teammate.
Possession at a time.
โจนส์
Toppin sets a screen for Jones.
วิยังเฮ้
Nembhard fires.
เออ
Missed on the three.
รู้รู้นี่รู้ทัน
Oh, that is how you deny an open look with some in-your-face defense.
อันนี้รู้ อันนี้รู้ เออ ฮึ
See the evolution of Giannis as a passer.
ฮึ
He's gotten good at thinking.
มา
And so Bryant will bring it up for the Milwaukee Bucks.
ดึงเกมช้าเลยครับ ดึงเกมช้าเลยครับ <laughs> ดึงช้าเลยครับ ฝั่งนั้นขอ
Now Turner.
ฝั่งนั้นขอ ดึงช้าเลยครับสลับฟันปลา
Antetokounmpo outside.
ใส่เลยครับพี่ ไอโซ่มาแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราได้เวลาไป
Rebound.
And, and typically he has the touch to finish when he's in tight, but not sure on that possession.
เราเล่นเวลาไปครับอันนี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันต้องจบเองอยู่แล้วมาตูรินเนี่ย
Here's Toppin. Jackson setting the pick here for Nembhard.
โดนอีกแล้วอันเนี้ย
That one is good.
I'll tell you an underrated thing right there. How effective that screen was. It just creates a lane to the cup.
Bucks leading by twelve.
And, and guys, just really impressed.
ไปแล้วครับอ้าว
They made big plays when it counted, and that's why it's gonna be on to the next round
ไม่ยิงวะ ไม่ขึ้นอ่ะ แจ๊บ แจ๊บ
for Milwaukee.
They found a great rhythm from long range.
แจ๊บ
Yeah, every time they left a man open,
แจ๊บ แจ๊บแล้วแจ๊บอี
good shot at the basket, didn't hesitate way out
มาตุรินครับต้องรีบเลยครับ
front. You take a lot of that mojo
ต้องรีบเลย ครับ
into the next round. We'll, we'll see if they can keep this same sort of competitive attitude
ต้องรีบเลย ครับ จะไปเองด้วยไม่ยิงสามตรงสามแต้มไม่เอาครับ
as the stakes get higher. The competition also gets tougher.
โอเคทันอยู่
And what a tremendous standout performance it was for M P.
ไม่เอาด้วยสามตรงสามแต้มไม่เอาด้วย ครับ
Boy, you felt his impact all over the game tonight.
ปล่อยยิงปล่อย ยิง
A triple-double, outstanding.
สวยมากครับ
Here's Milwaukee now. They lead by fourteen.
แล้ว pull up shot ของยายอะ
Antetokounmpo.
เขาไม่ถือบอลไว้เหรอทุกคน
Nembhard there for the rebound.
เนมหัดครับ มีโอกาสหรือเปล่าสิบสี่แต้ม
Mathurin against Kuzma.
เก้าวิ สิบสี่แต้มเก้าวิเอ้ยติดติดนี่ยิงไม่ลงแล้วเรียบร้อยครับ
And they're gonna move on to the conference semifinals.
ผ่านเข้ารอบต่อไปครับสำหรับ
They had control the whole series, and they are just rolling now, winning round one, four games to one.
Milwaukee Bucks ครับ จะเข้าไป สู่ รอบ รองนะครับผมรอบ
And they are going to be tough to beat, Kevin.
รอง เจอ กับ
A few days rest
แอตแลนตาฮอคส์ครับทุกคน
afforded by
You can
<clears throat> Miss Conway,
ใคร คุณคอนเวย์
I noticed that you weren't raising your hand.
ไม่เห็นเลยว่ายกมืออะ เริ่มจากคุณเลยแล้วกัน อืม
Okay, um,
โอเคค่ะ
any concerns about your ability to maintain your performance against your second round matchup?
อืม ก็โฟกัสถึงเรื่องการเขาเรียกว่าอะไรนะ maintainability อ่ะ โชว์ฟอร์มให้ดีต่อเนื่องในรอบสองอ่ะนะครับ คงสภาพ คงฟอร์มไว้ ช่วงนี้ต้องตอบเพื่อทีมไปก่อน <laughs> นะครับ ต้องตอบเพื่อทีมไปก่อนนะ
Wow. That that's your angle.
ว้าว นี่ความคิดของคุณเลยครับ
<laughs>
เนี่ย
Best I can do on the spot.
Uh, yeah, yeah. Uh, well,
ค่ะ
I expected something, I don't know, more colorful from you.
ผมก็หวังนะ แต่ไม่ ไม่รู้สิ นึกว่าคุณจะวิจิตรพิสดารกว่านี้คำถามอะ
Anyway, we got a great team here, and we play to each other's strengths.
เราเป็นทีมที่ดีอยู่ แล้ว เราเล่นกันอย่างแข็งแกร่ง
So I don't have any concern about the next round.
เพราะงั้นแล้วผมไม่ห่วงอะไรครับในรอบต่อไป นี่
Okay. Well, thank you.
ขอบคุณนะคะ ไม่ต้องห่วงครับ เล่นดีแน่ๆ นี่ ครับ
I'll give you some colorful.
คือมันเคยมีปัญหากับคนนี้ใช่ไหม โดซันเน่คอนเวย์เนี่ย ที่เคยแบบปรามาสเราไว้ใช่ไหมนะครับ เราก็เลยแบบเรียกให้เขาถามตลอดเวลานะฮะ ป้าบ ก็เจอแอตแลนตาฮอคส์ หูไม่มีคนเจ็บด้วย